อ่ะครับสวัสดีครับวันนี้นะครับร้านปอพาโชคนะครับเจ้าหน้าอุปกรณ์ไฮโลไฮเทคทุกชนิดนะครับวันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะครับตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นไพ่นะครับ ไปเล่นไพ่นะครับ ตัวนี้คือเสื้อเปลี่ยนไพ่นะครับเสื้อเปลี่ยนไพ่นะครับดูนะครับ นี่นะครับคือเสื้อเปลี่ยนไพ่นะครับ ดูด้านหลังนะครับ มาด้านหน้าด้านหลังนะครับ นี่ด้านหน้าด้านหลังนะครับเสื้อเปลี่ยนไพ่นะครับดูนะครับดูความเรียบของเสื้อมือผมเลอะ เยอะเลย นี่นะครับเสื้อเปลี่ยนไพ่นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ก่อนนะการทำงานนะครับเดี๋ยวผมอย่างนี้ไปเลยนะดูนะครับ เวลาเราเปลี่ยนไพ่เราทำฟอร์มดูนะครับเราก็จับมาปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนไพ่ครับ อมได้ใบหนึ่งนะครับอมได้ใครได้คล้ายๆกระเป๋าซ่อนไพ่นะครับก็คือตัวนี้ก็คือเรียกอีกอย่างคือเสื้อซ่อนไพ่นะครับ ไม่ต้องมีใช้กระเป๋านะครับใส่เสื้อไปเลยตัวนี้นะครับดูนะครับดูเสื้อครับเหมือนวัดดวงนะครับ เหมือนวัดดวงใช้ระบบไฟฟ้านะครับไม่ได้ใช้มือสอดเข้าไปอย่างนี้นะครับใช้ระบบไฟฟ้าใช้การดึงนะครับดูนะครับปุ๊บนี่นะครับดูนะครับใช้การดึง นี่นะครับฟังเสียงนะครับนี่ครับขึ้น2ได้เก็บได้ครับ นี่เก็บอมไว้ พอ อมไว้เสร็จเราจะเอาออกเราก็ทำเป็นสอดครับเปลี่ยนไพ่มาปุ๊บเนี่ยครับ สอดได้อมได้นะครับเก็บขึ้นได้นะครับ สอดเข้าไปปุ๊บอมไปแล้วเม็ดหนึ่งอันหนึ่งนะครับอมไปแล้วใบหนึ่ง พูดผิดเลย อมแล้วใบหนึ่งนะครับพอเราจะเอาออกมาปุ๊บเราสลับไพ่นะครับจาก3แล้วเอาเป็น6ครับนี่ครับเอามาเป็น6สมมติว่าเราจะคายทิ้งนะครับเราจะคายทิ้งว่าโยนกองนะครับโยนกองปุ๊บเอาออกมา2ใบโยนกองทิ้งได้เลยนะครับอมได้ครับอมได้ทีละใบนะครับ คือเสื้อซ่อนไพ่นะครับนี่นะครับ งานสวยๆนะครับความเนียนมีนะครับไม่ต้องใช้มือนะไม่ใช่เสื้อฟันนะครับไม่ใช่เสื้อฟันไพ่นะตัวนี้ใช้ระบบไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับเล่นง่ายฝ่านะครับไม่ต้องเอามือออกไปปุ๊บมานั่งเอามือขูดออกนะครับเอามือมานั่งเอามือมา เคลียร์ไพ่ออกจาก กระเป๋าซ่อนนะครับไม่นะครับตัวนี้คือสวยเลยครับนั่งฟอร์มจับปุ๊บอมไปก่อนใบหนึ่งเลยครับดูนะครับจะอมไปใบหนึ่งปุ๊บเนี่ยครับ เราจะออกปุ๊บถ้าเราจะเอาออกนะครับเราแค่เอาไพ่สอดเข้าไปปุ๊บอีกใบจะเด้งออกมาหาเราเลยนี่ครับอีกมือเราไม่ต้องยุ่งมันเลยใช้มือเดียวได้เลยครับเนี่ยครับ เนี่ยลองดึงคู่มาก็ได้โยนกองนะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับเสื้อฟันไพ่สุดยอดนะครับตัวนี้ตัวใหม่นะครับงานใหม่เป็นไฟฟ้านะครับไม่ใช่ว่าเสื้อฟันนะครับไม่ใช่เสื้อฟันนะตัวนี้คือไฟฟ้านะครับใช้ระบบไฟฟ้า งานเข้าสวยนะครับ เสียงเงียบนะครับ งานสวยนะครับ ดูงานได้นะครับ ดูงานนะครับ ดูความงามดูงานนะครับ เกรด A นะครับ ดูด้านหลังนะครับ สวยๆนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ฟันไพ่ได้นะครับ ฟันได้ไม่ใช่เสื้อฟันนะครับ ตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ เข้าสวยออกสวยนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิด ลูกค้าที่ชอบเล่นไพ่นะครับ ก็สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ที่ทางร้านปอพาโชคนะครับ มีหลายไซส์หลายลายนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ แต่ถ้าเกิดซื้อไปแล้ว เราจะมีคลิปการสอนนะครับ การเก็บการเอาออกยังไง ก็ลูกค้าไม่เข้าใจไงที่ลูกค้าที่ซื้อไปก็เดี๋ยวเราจะส่งคลิปตามไปอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ที่ทางร้านปอพาโชคนะครับ ขอบคุณครับ